เฮาให้ดีสิวะพงธีรดุลคนนี้มีหัวใจแท้จริง เลือกผู้แทนคนบ้านเฮาชาวเกษตรสมบูรณ์คนสารสิวะพงธีรดุล
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอคอนสารที่เคารพรักเลือกตั้งสสครั้งนี้เขตเลือกตั้งที่ 5 เลือกเบอร์ 5เลือกลูกหลานคนบ้านเราศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์5ศิวะเบอร์5เลือกคนทำงานสังกัดพรรคเพื่อไทย
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
เพื่อพี่น้องชาวเกษตรสมบูรณ์คนสาร
ศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์5ศิวะเบอร์ 5 เลือกคนที่ตั้งใจทำงานหางบประมาณมาพัฒนาพื้นที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์รับเหมาเลือกศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์5ศิวะเบอร์5
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ศิวัฒน์พงษ์ธีรดุลคนไทยเลือดอีสาน
เลือกคนที่มีผลงานศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์5ศิวะเบอร์5เลือกคนที่มีความตั้งใจจะเข้ามาพัฒนาศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์ 5ศิวะเบอร์5เด็ดขาดชัดเจน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์5ศิวะเบอร์5พูดในสิ่งที่เป็นจริงนำเสนอในสิ่งที่เป็นไปได้ศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์5 ศิวะเบอร์ 5
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
เลือก ผู้แท นคนบ้านเฮาชาวเกษตรสมบูรณ์คนสารสิวะพงธีรดุล
ปัญหายาเสพติดต้องให้พรรคเพื่อไทยแก้ไขศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์5ศิวะเบอร์ 5
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ยากลำบากอยู่กับความ จนมาโดนปีอยากอาสาพัฒนาบ้านเฮาให้ดีสิวะ
เลือกทั้งคนทั้งพรรคศิวะพงษ์ธีรดลเบอร์ 5 ศิวะเบอร์
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
บ้านเฮาชาวเกษตร
5 เกษตรสมบูรณ์คอนสารเขต5เลือกเบอร์5เขต5เลือกเบอร์5
สมบูรณ์คนสารพอนอนเอารักของ
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio